พันสองพันร้อยหกสิบแปด ที่วัดนาง วัดพระนางจามเทวีนะครับ วันนี้รถแน่นเลยครับ รถยนต์หนาแน่นมากจะจอด ข้างนอกเต็มเลยข้างในนี่เต็มเลย
ท่านจะใส่ตู้นะครับ
พรุ่งนี้ตัดหวายแล้วนะครับพรุ่งนี้
สาธุสาธุบุญรักษาเทพเทวาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกครองท่านทั้งสี่
ตัดหวายสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์น
สองนครา
มีโรงทานเข้าแถวเลยนี่
พระองค์ทรง อุบัติขึ้นณระโมธานี เมืองศรีทูนันทูลเตยไปครอง
เป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นอะไรเนี่ย
เต้าหู้
เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอดค่ะ
ไปครองเมือง
มาแล้วครับอสม
ขยาย
นี่ข้าวข้าวข้าวแกง
จึงเป็นที่รวมจิตรวมใจและคนและประชาชนคนทั้งหลายก็จะไปกราบไปไหว้ถ้าไปลำพูนก็ต้องแต่ว่าธรรมชาติของคนขับรถแต่ก็ต้องระวังนะครับต้องมองแล้วก็จะมองตรงอย่างเดียว นะฮะมองตรงอย่างเดียวเลย
คนเยอะมากครับ ตรงนี้ทิศหอระดี ทำทำบุญหนึ่งร้อยบาทได้ได้พยันพยันผืนนี้นะครับ
บริจาค ทรัพย์ บริจาคเงินจำนวนห้าแสนบาท
นี่ครับ
เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตหนึ่งลูกด้วย
เป็นพระพระป่าลอยฟ้าได้
นะครับมาบริจาค เจ้าภาพในการบวงสรวง เครื่องสักการะ นะ
ตรงนี้ทำทำบุญกระเบื้องนะครับ
เมืองเหนืออยู่เชียงใหม่และเชียงใหม่ คือพระพุทธตังเสขมณี
ทำบุญกระเบื้องแล้วก็เขียน เขียนชื่อ
พระเสตังคมณี
นามสกุล
แล้วก็ อาแกะสลัก
ตรงนี้บูชาวัตถุมงคล
แกะสลัก จากก้อนหินก้อนใหญ่เลยนะ
พระนางจามเทวีครับ
งดงามไม่เป็นสง่างามสวยงามก็ถึงเป็นพลังสาธิตเจ้าภาพ
ทำบุญโฉนดที่ดิน
ไปไหว้บูชาไปสักการะ
ต้องทำอะไรเนี่ย
รวมความ
แล้วแต่ศรัทธาเหรอ
ตามศรัทธา สีสีนี้ต่างกันยังไง
ของลูกนิมิต วัดพระนางจาม
รุ่นเก่า
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันคเนละสมิงพระพุทธคุณัง
เทวีนั้น ยัง ไม่ปิดลูกนิมิตเลยนะครับ ท่านเดินขึ้นไปตามที่เขาจัดไว้นะมี ไปกราบหลวงพ่อเพชรกับ
รถจอดด้านนอกถนน
องค์พระประธานศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถครับเขียนว่านี่คือทางขึ้นทางลง
ยาวมาเลย
ถ้าขออนุญาตนะครับว่าผู้ถึงองค์รักษาเมียงแต่ไม่พอ เป็นว่าทำอะไรที่สถานทำเอง นะครับ
ทิศตะวันออกบูรพา
อยู่เย็น ร่มเย็นเป็นสุข ท่านไปเวียนไปกราบพระไหว้พระบูชาพระเวียนเทียนหรือไปเวียนรอบการให้ ผู้ที่จะอนุโมทนาบุญเทพเทวาคาถายกย่องการพระศาสนา ผู้ที่
ตรงนี้จะเป็นที่รอ
นี่คือความเป็นพิเศษ
พระนางจามเทวีนะครับ
เราจึงเรียกว่าหน้าผู้เป็นพิเศษ
วันนี้เดี๋ยว
หน้าผู้มีบุญ
สี่โมงเย็น
หน้าผู้ตั้งใจมาสร้างบุญ นะครับ
หลวงปู่ศิลาจะมา
เราท่านทั้งหลายครับ จึงขอเรียนให้ทราบนะ
มาเททอง
ตอนบ่ายโมงจะมีการปิดผม
มาเท ศิลาฤกษ์นะครับ
มีการเจริญ คุณตาอยากจะมาปิดทอง ใครไม่ทราบนะ ทำหลงความ
ตรงนี้รถเข็น
ท่านใดทำกระเป๋าตังหาย
ผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะครับ
นะที่มีผู้ใจดีใจบุญ
ที่มารถเข็นสามารถ
เช็คให้
สามารถขึ้นตรงนี้ได้ครับ
ท่านใดทำกระเป๋าตังหายหลาย
ตะเกียง
ท่านมาทำหน้าที่ของท่านแล้วท่านมาปฏิบัติธรรมแล้ว
ตะเกียงสามารถ วางด้านในกำแพงกับด้านนอกกำแพงได้ครับ
ขอใช้คำผมก็ไม่กล้าพูดเต็มปากนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วหลวงปู่อาภาษหลวงปู่อาภาษนอนโรงพยาบาลในการสร้าง นะในการสร้างวัดในการ
นี่เป็นเจดีย์ ใต้เจดีย์เปิดนะครับ
ขยายวัดต่างๆมีพระสงฆ์
ประตูเปิดแล้วเข้าได้
เป็นห้าบ่ายสี่โมงนะครับวัดนางจำเทวี หลวงปู่ ก็จะให้มาใส่พระใน วันนี้ขออนุญาตนะครับท่านร่วม ร่วม ร่วมมาร่วมพิธี
โรงทานนี้ใหญ่ครับ นี่ครับ ด้านนอกนี่นะ มีโรงทานยาวถึงนู่นเลยเนี่ย ถึงในนู่นเลยเนี่ยนู่น อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเข้าแถว มีห้องน้ำอยู่นี่ มีศาลา รับประทานอาหารอยู่นี่นะ มีพระนางจามเทวีนะครับ ตรงไอ้ เสาเสาไฟแรงสูงนี่ พอเข้า เข้าทางประตูวัด จะอยู่ทางซ้ายมือ
ก็ขอโมทนา และก็ขอชื่นชม
คำบูชา พระนางจามเทวี